ศรัทธาญาติโยมนี่ห้ามไม่อยู่จริงๆครับ ศรัทธาแรงมาก โอ้โห บารมีครูบาวชิรินถ้าท่าน ไม่ทันวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับวันที่2 สิงหาท่านไป ครับได้รับการนิมนต์ไปงาน 25 ปีของโรงเรียนทหารแจ่มใสวิทยา7ครับท่านจะ เจิมดวงเศรษฐีให้ตั้งแต่8 โมงเสร็จเป็นต้นไปคิวทั้งหมด500 คิวครับไปก่อนได้คิวก่อนไปที่หลังได้คิวที่หลัง500 คิวครับ เจิมดวงเศรษฐีเจิมที่โรงเรียนเลยนะครับโรงเรียนทหารแจ่มใสวิทยา7เนื่องในโอกาส คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าคืนสู่เหย้า 25 ปีการก่อตั้งโรงเรียนทหารแจ่มใสวิทยา7ครับท่านที่เป็นศิษย์เก่าก็ดีหรือที่ครับมีความเคารพนิสัยกับท่านครูบาวชิรินทร์ก็ไปร่วมในพิธีได้ แนะนำนิดนะครับให้ไปแต่เช้าหน่อยเราจะได้คิวครับไปรอก่อนจะแจกบัตรคิวประมาณ 2 โมงครึ่งเป็นอย่างช้า
จ้านั่งลงโอกาสพระเถรานุเถระพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณปุญญารักษ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมรัตนวัฒน์นะ ในบัดนี้ทางคณะสงฆ์วัดวังสำเภาร่มร่วมกับวัดเดิมบางก็ได้จัดกิจกรรมพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเราชาวท่านทั้งหลายก็ล้วนแล้วเป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยก็ได้มาร่วมกันน้อมถวายความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และในวันนี้ก่อนที่จะกลับบ้านไปเดี๋ยวพระครูบาจะใช้ไม้คูณมงคลเคาะกระเป๋าสตางค์เปิดทรัพย์ให้เคาะศีรษะให้นะเอาไหม นะ เอานะ เรียกว่าถุงยางชีพวะ โอ้โหโยมนี่ เหลือบไปเห็นถุงยางชีพพอดี มีรูปภาพท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วย มีรูปหลวงพ่อพระครูสุวรรณปุญญารักษ์ด้วย แถมยังมีรูปพระครูบาอยู่อีก เก็บไว้ให้ดีนะโยมนะ เก็บไว้ให้ดีนะ ถุงยางชีพเนี่ยวันนี้วัดสำเภาล่มให้คุณโยมไปแจกไปเป็นถุงยางชีพต่อไปเนี่ยจะเป็นถุงกวักเงินเรียกเข้าบ้านเอาไปเก็บใส่กรอบไว้เลยนะมีท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์ด้วยใครได้ไปวันนี้ในโชคดีมากเลยคุณโยมนะถุงยางชีพสีชมพูสีของท้าวเวสสุวรรณวัดเดิมบาง เอาเดี๋ยวอันดับเดี๋ยวเมื่อกี้ได้รับน้ำมนต์กันทั่วถึงหรือยัง เอาสิริโภคาลมาสโยอุอากสะทนังโภคังนะชาริติประสิทธิเมโชคดีรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย เดี๋ยวใครจะเคาะกระเป๋าสตางค์ตั้งแถวหันหน้าเข้าหากันจะได้เคาะได้ทั่วถึงตรงกลางเลยคุณโยมตรงกลางเลยเอาแหวกทางตรงกลางเอาคุณมหา เอาท่านมหาอยู่ป่ามาเป็นพิธีกรหน่อย เอาแหวกทางตรงกลางเดี๋ยวพระครูบาจะเคาะกระเป๋าสตางค์เคาะหัวให้ลูกนะ แต่ถ้าเคาะให้ไปแล้วไม่ทำมาหากินก็ไม่รวยใช่ไหม นะแต่ในตำราโบราณเขาบอกว่าเคาะเพื่อเปิดสิ่งที่มันติดที่มันขัดให้มันหลุดออกไปให้รับความเป็นมงคล นะ เอามงคลในการเคาะกระเป๋าสตางค์ เขาให้ถือธนบัตรขึ้นมา2 ใบ ใครจะทำได้ไม่ทำก็ได้แต่ถ้าใครจะเอาเคล็ดมงคลเปิดทรัพย์ให้ถือธนบัตรขึ้นมา2 ใบ ธนบัตร1 ใบที่มีมูลค่าน้อย จะน้อมถวายอาจาริยบูชาพระครูบาจะนำธนบัตรจำนวนนี้ต่อยอดบุญสร้างหลังคาอุโบสถให้คุณโยมมีบุญสูงๆทำอะไรได้มีวิมานแก้วส่วนอีก1 ใบให้เก็บไว้ต่อโชคต่อลาภต่อทรัพย์สินเงินทองต่อการงานการเงินต่อความเจริญรุ่งเรืองนะเอาพร้อมไหม ว่าตามพระครูบานะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานะ ปัจจโย โห ตุ ธนบัตร1 ใบ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย เป็นอาจาริยบูชา ส่วนอีก1 ใบ ข้าพเจ้าขอเก็บเอาไว้ เป็นขวัญถุงมงคล ต่อโชคต่อลาภ ต่อทรัพย์สินเงินทอง ต่อการงานการเงิน ต่อความเจริญรุ่งเรือง ต่อความร่ำรวย ให้แก่ตัวข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิดตั้งจิตอธิษฐานตามปรารถนา เดี๋ยวเจริญพรเชิญท่านนายกรับของที่ระลึกก่อนนะ
น้องเปิ้ลครับน้องเปิ้ลขอรายชื่อครับเดี๋ยวพระครูบาท่านจะมอบของที่ระลึกโอ้โหเห็นแล้วใครก็อยากได้ น้องเปิ้ลครับขอรายชื่อครับขอรายชื่อครับพระครูบาจะมอบให้เองเลยนะครับกับผู้อุปถัมภ์วัดของเรา นะครับ น้องเปิ้ลครับ โอ้ไปไหนเลยรายชื่อเอ่ย จะส่งให้อะน้องไง ฮะ ไหนรายชื่อไหน เดี๋ยวใจเย็น
อาอิทธิฤทธิองค์พญาครุฑเปิดพระคลังมหาสมบัติเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดทรัพย์สินเงินทองเปิดการเงินการงานเปิดการค้าเปิดการขายเปิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอำนาจของราชาครุฑประสิทธิเม
มอบให้ท่านนายกสุริพลขวัญเมืองครับท่านพญาครุฑนะครับต่อไปท่านสจ
โชคดีโชคดี ไป
โกสุนถาปิตานนท์ครับ
อาหังพุทธาอิทธิฤทธิองค์พญาครุฑประสิทธิเมโชคดีร่ำรวย
คุณแม่ราตรีรัศมีครับเรียนเชิญครับคุณแม่ราตรีรัศมี
เอาอาหังพุทธาอิทธิฤทธิองค์พญาครุฑเปิดพระคลังสมบัติ
คุณลุงทวีคุณป้าสุจินดาโสภิยาพรครับท่านผู้นำ นะฮะโอ้โหโยอุปถัมภ์วัดนะครับ คุณลุงทวีครับเชิญครับคนเดียวก็ได้ครับเชิญครับ และเรียนเชิญคุณอธิวัฒน์นิมิตสกุลวัฒน์ครับต่อเลยครับต่อจากคุณลุงทวีครับนะ คุณณรงค์ศักดิ์เขียวเพกาครับเรียนเชิญครับโอ้โหเป็นโอกาสมิ่งมงคลนี่โยอุปถัมภ์วัด
พุทธเนี่ยโยมอำนาจวาสนาบารมี เปิดทรัพย์สินเงินเปิดการเงินการทองนะเอาไปติดบูชาที่บ้านเรือนร้านค้าร้านขายไว้ล่าสุดพระครูบาก็เสกผ้ายันพญาครุฑเอาไว้ถ้าใครได้ไปบูชาวันที่14ที่วัดน่ะ ก็จะได้รับไปวันนั้นคนเกือบหมื่นคนคุณโยมไปนอนที่วัดเดิมบางบูชาผ้ายันพญาครุฑหมดวันเดียว แต่โยมรู้ไหม หลวงพ่อเจ้าวาดวัดโยมเนี่ยมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากหลวงพ่อไปได้รูปพญาครุฑเก่ามา100 รูป ใช้ให้พระครูบาลงยัน และก็เสกให้ด้วยคุณโยมแล้วบอกว่าฝากพระครูบาไว้1 พรรษา เดี๋ยวใครทำบุญทอดกฐินวัดวังสำเภาล่มท่านจะมอบให้ แล้วโยมคิดดูฉันลงอักขระรวยสองฝั่งให้เลย นะท่านบอกว่าเดี๋ยวให้พระครูบาเสกให้ทีนี่อยู่ที่วัดพระครูบาวัดเดิมบาง นะพร้อมนะ เดี๋ยว เวลาพระครูบาเคาะศีรษะคุณโยมภาวนาในใจตามตำรับพระคาถาของหลวงพ่อแบนว่านะชารีตินะชารีตินะชารีติถือกระเป๋าสตางค์ไว้ระหว่างศีรษะของเรานะส่วนใครจะทำบุญนะที่ว่าอีกธนบัตรหนึ่งใบให้ทำบุญเดี๋ยวให้ใส่พานด้านหลังพระครูบาเดี๋ยวให้กรรมการวัดเดินตามหลังพระครูบาหนึ่งคนนะแล้วก็กรรมการวัดอีกหนึ่งคนเดินแจกวัตถุมงคล ตามหลังพระครูบาวันนี้แจกเจ้าสัวสำเภาทอง นะของหลวงพ่อวัดวังสำเภาล่มเจ้าสัวสำเภาทองชื่อวัดวังสำเภาล่มวันนี้แจกเจ้าสัวสำเภาทองทำอะไรให้รุ่งเรืองร่ำรวยดุจดังเจ้าสัว นะเดี๋ยวพระครูบาจะเดินเคาะหัวธนบัตรหนึ่งใบให้คุณโยมเก็บเอาไว้นะเอาไปเป็นขวัญถุงมงคล ภาษาโบราณคนที่ชอบเล่นหวยเขาจะชอบไปดูเลขท้ายกันนะ แต่อย่าไปเล่นมากรู้ป่ะทำงานดีที่สุดรวย นะใส่พานนี้นะแล้วก็เดี๋ยวให้กรรมการหนึ่งคนเดินแจกวัตถุมงคลนะเอาตั้งจิตอธิษฐาน ท่านมหา
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับณชาลีติสาธุ มอบละเอาสตางค์ใส่พานไปหนึ่งแบงค์นะ เราดูเลขของเรานะไม่ต้องนั่งมากเอาเป็นเลขนี้เป็นมงคลครับสาธุนะครับนะ ท่านนายกสุทธิพลและคุณธนาธิดาได้ภาพใหญ่เลยนะฮะ ให้ตัดรูปร่างหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละ นี่นะครับทำบุญบนพานสำราญใจ นะฮะเอาสาธุไปเรื่อยๆนะทำบุญกฐินนะผ้ายันมีจำนวนจำกัดด้วยเอาละครับใครทำบุญจองกฐินกองละเท่าไหร่ แต่ผมลืมไปแล้วเราทอดวันที่เท่าไหร่เนี่ยหลวงพ่อ27ใช่ไหมตุลา19 19 ตุลาคมนะ จะเปิดจองเดี๋ยวอาจารย์โฆษกวัดเปิดจองแล้วนะแต่ผ้ายันมีจำนวนจำกัดนะครับ บอกข่าวดีไว้ก่อนเลยพระครูบาท่านลงเอง ไตรมาส3 เดือนเนี่ยตลอดพรรษาโอ้โห ผ้ายันพญาครุฑ ของเก่าแก่วัดวังสำเภาล่มเรานะครับ ถือว่าไปเจอมาโอ้โห ถ้าเกิดใคร ไม่ได้บูชาผ้ายันทอดกฐินถือว่าโอ้โหพลาดโอกาสเลย อ้าวเดี๋ยวอาจารย์ โฆษกเราจะประกาศจองเลยนะเอาคนจองจะจ่ายคุณก่อนแล้ว กลัวไม่ได้อ้าวเดี๋ยววันพระเดี๋ยวรู้กันวันพระรู้กัน ประกาศจองพระกฐินวันที่19 ตุลาคมวันเสาร์ที่19นะผ้ายันโบราณโอ้โหพญาครุฑนะเดี๋ยวมาจะลง3 เดือนตลอดไตรมาสนะครับเก็บให้ดีนะ ดูดีนะแผนเราที่นำมาเนี่ยนะชาลีตินะชาลีติ เป็นมหามงคลอย่างยิ่งเลยพระครูบาท่านเมตตา ท่านจะมาทอดกฐินด้วย เอา ครับนะแต่ท่านเมตตาทุกปีนะโอ้โบสถยังไม่เสร็จ
แอมแอม
หลายปัจจัยมากอ้าวแต่ โอ้โห โอ้โห อย่าเพิ่งลุกนะหาพระทองสำเภาทอง
เอาใบนี้ขึ้นมาใบ ควักไม่ทัน
สำเภาทอง สาธุสำเภาทองท่านเมตตา
แอมเดินเดินมานี้มาถ่ายวิดีโอ
เอาคราวนี้นะวันพระนี้เปิดกองกฐินของอะไร มาจากพญาครุฑนะ ให้คนละหนึ่งผืนนะละกองคนละกองห้ากองเอาเหอะตามอัธยาศัย ท่านนายก10 กอง ให้พญาครุฑเห็นไหมนี่อะไรโอ้โห จากครุฑมหาโพธิ์รวยรวยรวย โอ้โห นี่ ดอกของแท้